มาที่ขั้นตอนการขึ้นทะเบียนอีกนิดนึงครับ มีคำถามของลูกค้า ว่า ถ้าเราปลูกไปแล้ววันนี้ เราจะขึ้นทะเบียน อีกเมื่อไหร่ หรือขึ้นทะเบียนตอนไหน ขึ้นทะเบียนอย่างไร
ครับ ตอนนี้นะครับ ร่าง ร่างกฎหมายนี้กำลังกำลังดำเนินการอยู่ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับแล้วก็อันนี้คือผมคุยกับท่านผอ.นะครับผอ.กองไซเตสเลยโดยตรงเลยนะฮะ ท่านผอ.โดยตรงเลยท่านก็กรุณาชี้แจงมาว่า ตอนนี้คุณปลูกไปได้เลยนะครับแต่คุณซื้อมาจากที่ไหนขอให้ต้องมีใบรับรองสายพันธุ์นะครับขอให้ใบมีอย่างน้อยๆก็ต้องมีใบเสร็จซื้อขายนะครับ ได้เรียบร้อยปุ๊บพอเวลาคุณจะไปขอขึ้นทะเบียนอีก สองถึงสาม ปีคุณค่อยไปขึ้นก็ได้อีก สี่ถึงห้า ปีคุณค่อยไปขึ้นก็ได้เพราะอะไรครับเพราะตัวนี้มันไม่ใช่ไม้หวงห้ามอยู่แล้ว คือมันไม่ได้ผิดกฎหมายไทยนะครับแต่ในเมื่อคุณจะส่งออกแค่นั้นเอง ในเรื่องของการส่งออกแค่นั้นเองที่จำเป็นจะต้องขึ้นทะเบียนจำเป็นที่จะต้อง ต้องต้องขออนุญาตนะฮะ ก็ประมาณ สองถึงสาม ปีหลังจากปลูกค่อยไปขอก็ได้นะครับซึ่งทางเราก็ เป็นพี่เลี้ยงให้ สำหรับลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับท่านใดที่สั่งต้นพันธุ์หรือว่าสั่งเมล็ดจากเราไปนะครับสามารถติดต่อสอบถามเราได้ตลอดเวลาเรื่องนี้นะครับเราก็จะดำเนินการติดตามให้ท่าน ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเนี่ยซึ่งตอนนี้สำนักไซเตสก็แจ้งมาแล้วว่าให้ปลูกไปก่อนนะครับ สองถึงสาม ปี ข้างหน้าก็ค่อยขึ้นทะเบียนก็ได้สำคัญนะครับถ้ายังไม่ได้ใบรับรองสายพันธุ์ต้องต้องขอเลยนะฮะตัวนี้แล้วต้องเก็บไว้ดีๆด้วยนะครับเพราะตัวตัวนี้จะต้องใช้ในการขึ้นทะเบียน อ่า ขั้นตอนในการปลูก นะครับขั้นตอนในการปลูกพยุงไหหลำ พยุงเวียดนามนะครับ ขั้นตอนในการปลูกไม่ได้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนฮะปลูกก็เหมือนปลูกต้นไม้ทั่วไปเหมือนปลูกยางพาราเหมือนปลูกมะม่วงปลูกอะไร ให้ปลูกตอนต้นฝนนะฮะ อาศัยน้ำฝนอย่างเดียวมันก็โตตัวนี้นะครับแต่ก็ต้องเร่งปุ๋ยหน่อยนะครับในช่วง ช่วงที่เข้าฤดูฝน นะครับ ก็ให้ปุ๋ยทีหน่อยเดือนละครั้งนะครับช่วงฝนก็ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ก็ต้องใส่ปุ๋ย สี่ถึงห้า ครั้งเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ อ่าตัวนี้ต้องการอะไรบ้าง พยุงไหหลำพยุงเวียดนามทั้งสองตัวเนี่ยชอบแดดนะครับเขาไม่ชอบลม เขาชอบที่แดดก็คือว่าต้องการปุ๋ยน้ำแสงแดด สภาพดินไม่ดีเท่าไหร่แม้แต่ดินลูกรังผมก็ปลูกมาแล้วนะครับดินลูกรังก็ ก็ไม่ได้มีผลอะไรนักหนาก็โตถือว่าโตดีโตเร็วมากนะครับ การปลูก ก็ขุดหลุมไปลึกประมาณสามสิบเซนนะครับลองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกนิดหน่อยประมาณ หนึ่งถึงสอง กำมือ ง่ายๆครับ หนึ่งถึงสอง กำมือก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนักหนาคลุกผสมกระดินที่ เราขุดขึ้นมา เรียบร้อยก็ปลูกลงไป แต่ผมแนะนำนะครับปลูกน่าจะปลูกตอนช่วงฤดูต้นฝน ถามว่าตอนนี้ปลูกได้ไหมปลูกได้ครับถ้าเรามีระบบมีระบบน้ำนะครับระบบน้ำที่ช่วยระบบน้ำที่ดีปลูกได้เลย แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ มันมีเทคนิค เทคนิคขั้นสูง แทนที่คุณจะปลูกต้นฝนเลยคุณปลูกได้ตลอดทั้งปี มีวิธีการ มันดียังไง วิธีการนี้เทคนิคนี้ผมได้มาจากประเทศจีนนะครับคือไปดูของเหล่าซือนะฮะที่แปลงเพาะที่ประเทศจีน ง่ายที่สุดครับ คุณใช้ถุงถุงรุ่นใหญ่นะฮะประมาณนี้นะครับถุงก็คือถุงเก้าคูณสิบเอ็ดหรือสิบนะครับสิบนิ้วขึ้นไปเป็นถุงใหญ่ขนาดนี้ครับถุงดำนะ แล้วก็คุณใช้อ่า คือไปปลูกลงถุงใหญ่เขาเรียกว่าขยายถุง นะครับ ก็ถุงสูงประมาณนี้ ใส่ประมาณนี้เรียบร้อยเอาต้นเล็กของเราไปปลูกแล้วเอาไปเรียงเรียงกันเป็นแปลงนะครับเรียบร้อยคุณก็ติดสปริงเกอร์ตัวสองตัว คุณสามารถปลูกได้ตั้งแต่วันนี้ทั้งปีเลยถามว่ามันดียังไง ต้นฝนนะครับพอถึงต้นฝนกว่าคุณจะลงดิน ต้นไม้พวกนี้จะสูงประมาณสองเมตรนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึงสอง เมตรสองเมตรเนี่ยโอ้โห ใหญ่มากแล้วครับคือมันประหยัดเวลาไปปีหนึ่งแทนที่คุณจะไปรอปลูกต้นฝน ถามว่าไปรอปลูกต้นฝนคุณปลูกปุ๊บ อ่าดีไม่ดีกว่าต้นไม้จะติดสูงมาได้ขนาดเนี้ย ฝนหมดซะละนะครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็นเทคนิคของคนจีนที่เขาทำกันนะฮะ แทนที่คุณจะรอฝนคุณประหยัดเวลาไปปีหนึ่งคุณสามารถปลูกได้แม้แต่ในฤดูแล้ง ฤดูหนาว ฤดูไหนก็ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับคือเราสามารถไปปลูกไว้ข้างบ้านเราก็ได้ขอให้หนึ่งมีแสงแดดไม่ต้องใช้สแลนครับ ไม่ต้องมุงสแลน เอาเรียงติดกันไปเลยสมมติ สมมติคุณเพาะไว้ยี่สิบต้น คุณติดสปริงเกอร์ตรงกลางต้นเดียวอ่าสปริงเกอร์อันเดียวนะครับสามารถครอบคลุมได้แล้วคุณรดน้ำวันละครั้งแค่นั้นเองใส่ปุ๋ยนะครับ ทุกสิบห้าวัน สิบห้าวันครั้งหนึ่งเพราะเราปลูกข้างบ้านเรานี่ง่ายปุ๋ยอะไรครับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับดีสุดก็คือสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบหก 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 นะครับได้หมด อ่าตัวนี้เป็นเทคนิคนะครับอันนี้คือเล่าสู่กันฟังนะฮะ มันเป็นเทคนิคที่ที่ที่เกาะไหหลำชาวเกาะไหหลำก็ใช้กันพอต้นสูงประมาณสองเมตรถึงสองเมตรครึ่ง เขาไปปลูกลงดินตอนต้นฝนโอ้โหมันต่างกันเยอะนะครับต่างกันเยอะกับไอเอาต้นกล้ารุ่นประมาณเนี้ยเล็กๆสูงสักประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซนไปปลูกกับไอ้ต้นกล้าสองเมตรกว่าไปปลูก คุณปีเดียวคุณได้ถึง สี่ถึงห้า เมตรนะครับ มันโตเร็วมาก
คำถามต่อไปจากคุณมานพครับ คุณมานพถามว่า ต้นกล้าที่ซื้อมาจากคุณโต้ง แล้วต่อมา มันโตแล้วมีเมล็ด สามารถเอาไปขาย และเพาะปลูกเองนั้นเราจะต้องแจ้งกับไซเตสได้ไหมว่าที่มามาจากแปลงปลูกของคุณโต้งไล่สายย้อนกลับไป
แบบนี้ได้ครับได้ ถามว่า ถามว่าทำไม ทำไมผมถึงไม่ต้องมาใส่ใจอะไรมากมายเรื่องของการขายกล้า ให้เป็นธุรกิจหลักเอาจนร่ำรวยนะฮะผมบอกตรงเลย อีกสี่ปีต่อไปคุณไม่ต้องซื้อแล้วฮะ เมล็ดที่มาจากสวนผมนะครับเมล็ดที่มาจากต้นที่เอาจากสวนผมมาปลูก ผมมีใบรับรองสายพันธุ์ให้ผมขึ้นทะเบียนแปลงเพาะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง คุณสามารถเอาใบนี้นะครับไปขึ้นทะเบียนที่ อ่าที่ไซเตสนะครับ สำนักคุ้มครองพืชนะฮะ ไซเตสกรมวิชาการเกษตรแล้วเรียบร้อยคุณสามารถที่จะเอาเอาเมล็ดจากต้นพวกนั้นมาเพาะกล้าแล้วขายต่อได้หรือคุณจะปลูกเพิ่มก็ได้ ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ ผลิตเองได้นะครับมีเมล็ดเพาะกล้าพันธุ์อะไรทุกอย่างได้แล้วราคาต้นกล้าก็จะถูกลงมา สำคัญอยู่ที่ธุรกิจไม้ในอนาคตที่ผมมองนะครับผมอยากให้เข้าใจ สำหรับหลายๆคนที่มองว่า คนขายก็รวยคนเดียวขายพันธุ์นะฮะไอ้คนขายพันธุ์ก็รวยคนเดียว ผมจะบอกว่าไอ้พวกนี้คิดเด็กมากความคิดแบบเด็กมากนะฮะ ก็คือคุณคุณรู้ไหมว่าที่ผมรู้มันเยอะกว่าคุณ สี่ปีมันจะมีเมล็ดนะครับ ต้นต้นพวกนี้อายุสี่ปีจะมีเมล็ดแล้ววันนั้นผมไม่ได้คิดว่าผมจะขายกล้านะครับ รู้ไว้ด้วยนะฮะ ไอ้คนที่บอกว่าคนขายกล้ารวยอย่างเดียวรวยอย่างเดียวแล้วก็หนีไปผมไม่หนีครับ ผมจะอยู่ถึงขั้นขายไม้แล้วก็ คนคนที่บอกว่าผมจะหนีไป ไม่รู้คุณอยู่ตรงไหนแล้วนะครับวันหนึ่งที่ผมมีธุรกิจไม้ที่ยิ่งใหญ่ฮะทำเงินเข้าประเทศไทยเป็นไม่รู้กี่ล้านนะฮะ แล้วคุณก็รอดูความสำเร็จของผมด้วยก็แล้วกันนะครับอันนี้อยากจะอยากจะฝากไว้
อีกคำถามหนึ่งจากคุณสมยศครับเป็นคำถามที่ฮอตฮิตมากก็คือว่าถ้าราคารับซื้อที่ประเทศจีนกิโลละหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
ราคาที่รับซื้อจากลูกค้าเท่าไหร่ครับ
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติราคาที่ประเทศจีน หนึ่งหมื่น บาทนะครับถึงแปดปีถึงสิบปีต่อไปเนี่ยยังเป็น หนึ่งหมื่น บาทอยู่นะครับ คือตอนนี้ทำไมผมผมถึง ยังไม่ฟันธงยังไม่คำนวณอะไรนักหนาเพราะอะไรมันมีกฎหมายที่เปลี่ยนได้ดิ้นได้เยอะแยะนะครับถามว่าภาษีส่งออกจากเมืองไทยไปเนี่ย ถึงวันนั้นราคาเท่าไหร่ ภาษีที่นำเข้าที่จีน ถึงวันนั้นราคาเท่าไหร่ แล้วกำไรคุณเนี่ยคิดสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติในเรื่องของธุรกิจต้องมีกำไรถ้าไม่มีกำไรก็ไม่ต้องทำครับนอนอยู่บ้านแต่ที่แน่ๆธุรกิจต้องไปได้ต้องอยู่ได้ถึงวันนั้นปุ๊บ ผมจะประกาศราคา ถ้าสมมุติว่า ราคากิโลละ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาท อยู่ได้ไหมถ้าอยู่ได้โอเคเราก็จัดไปประมาณนั้นเพราะว่าสำหรับผมผมไม่ได้มองอะไรมากครับ เงินที่เป็นเงินมาซื้อไม้ก็เป็นเงินจีนนะครับผมเอาเงินจากคนจีนมาซื้อไม้คนไทยแล้วขายให้คนจีนนะครับ แล้วผมอยู่ตรงกลางผมได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็พอใจแล้วนะครับผมอยู่ตรงกลางผมได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็พอใจละแต่อย่างน้อยๆทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรดีขึ้นประเทศไทยมีทางเลือกอื่นมากขึ้น มีเงินจากต่างประเทศไหลเข้ามาในประเทศไทยเยอะขึ้นผมก็พอใจครับจากพื้นแผ่นดินไทยที่ทำให้มันเป็นเงินขึ้นมาโดยใช้สายพันธุ์ของเขา นะครับอันนี้เป็นความในใจของผมนะครับซึ่งวันนี้ผมยังไม่พร้อมที่จะตอบเพราะว่า มันมีปัจจัยหลายอย่างสมมติวันหนึ่ง กฎหมายเปลี่ยนบอกว่าภาษีส่งออก มันแพงถึงขนาดนั้นนี่นั่นเราค่อยว่ากันอีกทีเพราะอนาคตไม่มีใครรู้แต่ที่ผมรู้วันนี้คือมันแพงแล้วพืชตัวนี้มันมีอนาคตมันน่าจะเป็นไปได้ วันนั้นอาจจะ ถ้าเมืองจีนหมื่นหนึ่งเมืองไทย เจ็ดพัน ก็ได้ถ้าสมมติภาษีมันน้อยนะครับ ก็ก็ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอันนี้ผมผมพูดจากใจนะครับเพราะว่าผมก็ต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะครับแบบลูกผู้ชาย ไม่ใช่เราพูดแล้วเราทำไม่ได้ถ้าพูดแล้วทำไม่ได้ผมไม่พูดครับ
ปัจจัยกำหนดราคาของไม้ต่อกิโล มีอะไรบ้างครับ
ปัจจัยที่จะกำหนดเวลากำหนดราคานะครับของไม้ ไม้ทุกชนิดครับสำคัญที่สุด สายพันธุ์นะครับสำคัญที่สุด ถ้าคุณได้มาจากสายพันธุ์ไหนก็ไม่รู้แล้วลายมันไม่สวยอะลายมันห่างมันจะขายได้ไหมก็ขายไม่ได้ แต่สำหรับของผมเนี่ยผมเอาสายพันธุ์มาจากไอ้แปลงที่เขาขุดแล้วไปขายที่ตลาดนั้นแหละ ตลาดที่ผมพาไปดูนั่นแหละตลาดที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์กันอยู่ทุกวันเนี่ย คุณลองไปตามดูในคลิป YouTube ผม ตามไปดูในคลิปใน YouTube ใน Facebook นะฮะ คุณลองไปดูของจริงทุกอย่างแล้วผมตามจากตลาดนั้นแหละมาว่าเขาปลูกที่แปลงไหนเมืองไหนตำบลไหนใคร เป็นสวนใหญ่ตรงนั้นผมไปซื้อเมล็ดตรงนั้นนะครับมานะครับแล้วมีบริษัทรับประกันด้วยนะฮะ คือคุณต้องมีใบไฟโตให้ผม ส่งเข้ามาเมืองไทยได้ คุณต้องมีใบรับประกันด้วยว่าสายพันธุ์นี้ไม่ได้ไปจิกออกมาไม่ได้คุณไม่ได้ไปเก็บมาจากยูนนานคุณไม่ได้เก็บมาจาก ออโดลิเฟล่าที่เป็นตัวที่มันเข้าแก่นช้าหรือไม่ได้คัดสายพันธุ์มาก่อนนะผมไม่เอานะครับถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นผมฟ้องเขาได้นะครับเพราะว่า คุณมิสเตอร์เยนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนผมที่จีนเปิดบริษัทที่จีนแล้วเขาสามารถจีนฟ้องบริษัทจีนได้นะครับบริษัทไทยไปฟ้องไม่ได้หรอกครับ ไม่เคยมีผลทางกฎหมายบริษัทจีนจีนเขาไม่บริษัทไทยอ่ะจีนเขาไม่ยอมรับถ้าคุณมีความเสียหายเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วคุณไปฟ้องเขามันลำบากนะครับแต่ผมมีบริษัทจีนที่จะดูแลเรื่องนี้อยู่ ไอ้เรื่องของสายพันธุ์แปลงอื่นผมไม่รู้นะฮะ แต่สำหรับสวนผม มีที่มาที่ไปชัดเจนทุกอย่างแล้วผมชี้แจงได้ทุกอย่าง นะครับลองมาคุยกันก็ได้ฮะถ้าจะทำจริงนะ ถ้าจะถามเฉยๆก็ได้ผมก็ตอบไม่เป็นไร
คำถามต่อไปครับจากคุณเนวดาย ถ้าอยากลองปลูกสักสิบยี่สิบต้นต้องขออนุญาตไหม
ไม่ต้องขอครับ ผมผมมองตรงนะฮะตัวนี้มันเป็นไม้ต่างถิ่น Derbesia odorifera เนี่ยนะ Derbesia tonkinensis มันเป็นพะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามเป็นไม้ต่างถิ่นไม่เคยมีในป่าเมืองไทยมาก่อน คราวนี้ ป่าไม้กรมป่าไม้กรมอุทยานกรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาไม่ได้มายุ่งอะไรกับคุณหรอก เพราะมันไม่มีการสวมตออยู่แล้ว เวลาคุณตัดขายคุณไม่ได้ไปเอามาจากป่ามาขายเพราะอะไรในป่าคุณไม่มีป่าในเมืองไทยมันไม่มี อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ step แรก step ต่อไปก็คือ อคุณปลูกสิบยี่สิบต้นเนี่ยที่เขาไปขึ้นทะเบียนรู้ไหมเขาขึ้นทำไมเขาขึ้นเพื่อการส่งออกนะครับถ้าคุณจะขายเพื่อที่จะส่งออกไปจีนคุณจะต้องมีที่มาที่ไปปลูกตรงไหนนะครับปลูกไปกี่ต้นใครเป็นเจ้าของ ปลูกมากี่ปีแล้วปลูกเมื่อไหร่แล้วตัดเมื่อไหร่ต้องมีนะครับ ถ้าคุณคิดจะส่งออกคือคุณไม่ต้องขึ้นทะเบียนอะไรก็ได้แต่มันอาจจะไม่ได้ราคาคุณต้องทำใจไว้นิดนึงนะ อาจจะไม่ได้ราคาเพราะว่า ในเมื่อเขาจะซื้อของคุณไปส่งจีนตัวนี้มันไม่มีที่มาที่ไป ราคามันอาจจะต้องตกลงมาหน่อยนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับง่ายมาก คือกรมวิชาการเกษตรขึ้นทะเบียนเนี่ย เขาไม่ได้จุกจิกจุกนู่นนี่นั่นไม่เหมือนขึ้นทะเบียนสวนป่าของป่าไม้นะครับ ตัวนั้นยากผมยอมรับยากขึ้นทะเบียนสวนป่า ตรวจขออนุญาตตัดขออนุญาตปลูกขออนุญาตอะไรไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ทะเบียนสวนป่านะครับ ไม่ใช่การขึ้นทะเบียนสวนป่า ตัวนี้เป็นการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์เพื่อการส่งออกนะฮะ อ่ามีคำถามต่อไปไหมครับ พื้นที่ พื้นที่ที่ใช้ในการปลูกนะครับแล้วโตด้วย ลายไม้ก็สวยด้วย หมดละ โอเค คุยได้นะครับ นึกว่ามีมีปัญหาเรื่องการสื่อสารอีกแล้ว นะครับไม่มีนะฮะโอเค พื้นที่นะครับพื้นที่ในการปลูกดินเราคุยกันไปแล้วนะครับเรื่องสายพันธุ์เรื่องนู่นนี่นั่นเยอะแยะเรื่องกฎหมายนะครับคุยกันไปแล้วเรื่องดิน ดินเนี่ยผมรับประกันเลยปลูกได้ทุกดินนะครับ ดินทรายผมไปเห็นมาแล้วดินลูกรังผมก็เห็นมาแล้วดินผมปลูกมาแล้วแล้วมีข้อมูลอ่าที่ผ่านมาเนี่ยข้อมูลอยู่ใน เฟซบุ๊ก นะครับ ข้อมูลก่อนๆหน้านี้ให้ตามไปดูได้นะครับดินดินดำนะครับดินดำดินร่วนดินเหนียวปลูกได้หมดแม้แต่ท้องนาผมก็ไปดูมาแล้วปลูกได้แต่คุณต้องทำร่องระบายน้ำออกนะครับใช้แมคโครขุดลึกหน่อย นะครับอย่าให้น้ำขังอย่างเดียวพอ สำหรับพืชตัวนี้ไม่ชอบน้ำขัง
น้ำท่วมตายไหมครับ
น้ำท่วม รับประกันครับ สวนผมเจอมาแล้วครับสองอาทิตย์ไม่ตายนะครับตอนแรกนะครับท่วมมิดอ่าผมปลูกมาประมาณปีหนึ่งนะครับก็ สูงประมาณนี้คือปลูกแบบไม่ได้ดูแลนะครับสูงประมาณน่าจะสักประมาณเมตรหนึ่งได้นะครับอันนี้มีมีรูปนะฮะเดี๋ยวผมลงใน เฟซบุ๊ก ให้ดูนะฮะลงรายละเอียดให้ดู
ครับ
คือมันมีภาพตอนที่ว่าน้ำท่วมนะครับมิดเลย สองอาทิตย์สิบห้าวันผ่านไปนะครับน้ำลดลงมา ทิ้งใบผมนึกว่าตายหมดนะครับทิ้งใบ แต่แตกใบใหม่ขึ้นมาหมดสรุปแล้วปลูกไปสิบต้นตายไปต้นหนึ่งครับ ก็แสดงว่ารอดนะครับน้ำท่วมเนี่ยสิบห้าวันผมเจอมาแล้วแต่เดือนหนึ่งผมยังไม่รู้นะเพราะว่ายังไม่เคยเจอไม่แน่ปีหน้าอาจจะเจอนะครับถ้ายังไงก็มีข้อมูลเพิ่มเติมก็ เดี๋ยวผมจะแจ้งเป็นระยะนะครับระยะระยะ